สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้เราก็มาอยู่ป่าเห็ดอีกฟากหนึ่งนะคะ และพี่ก็มาเจอเห็ดสี นี่ค่ะ FC เดี๋ยวเขาต้องให้ปรมาจารย์มาดูก่อน ว่ามันเป็นเห็ดอะไรกันแน่ เห็ดกินได้หรือเห็ดกินไม่ได้ระวังนะ วันเอาถุงมือ พี่เอาถุงมือมาบ่
นี่นี่นี่
พี่เอาถุงมือออกไปแล้วค่ะ FC ดูแกลุยว่ะ อุ้ยแกลุยจริงๆเลยอ่ะ แกลุยยิ่งกว่าวันอีกนั่นน่ะ
ก็มีกางเกงแล้ว
ดู คนลุยอ่ะทุกคน เราจะต้องกลับร้านแล้ว
มีเห็ดขอนส้นก็มีนะ แต่ว่ามันในนี่ไง แต่ว่ามัน
แล้วเห็ดที่พี่รู้จักแล้วมันมีกี่ชนิดกันแน่นี่
สามชนิด เนี่ยบางคนเขาก็กินนะ
เอาถุงมือมาใส่
เนี่ยดูดิ
พี่หนักไหมหนัก
ไม่หนักเลย บางคนเขาก็กินแต่ว่าเราไม่ไอ้นี่ไงต้องให้พี่ไปเรียนก่อน
อุ้ยมันไม่กินไม่ได้ มันมีสร้อย มันมีสร้อย
เออ ใช่
เห็นแล้วเขาบอกว่าถ้ามันมีสร้อยอยากกิน
ไม่มันมีสร้อยไอ้มันไม่มีสร้อย
เดี๋ยว
เออ มันไม่มีสร้อย มันไม่มีเมียก
เดี๋ยวเราดูตรงนี้หน่อยนี่นี่นี่ตรงสนเนี่ยพี่
แต่เราต้องเออ ใช่
ตรงสนนี่มัน
เราก็ใช้ไม้เขี่ยเอา
ตรงสนนี่เปียกๆนี่มันน่าจะมีเดี๋ยว
เดี๋ยว เดือนหน้าพี่ไปเรียนไอ้ เห็ดอีกรอบนึง อันนี้เราเรียนแค่ กับเพื่อนที่ว่าเห็ดกินได้กับเห็ดกินไม่ได้แค่สองอย่าง
เหรอให้รู้จักเหรอให้แค่รู้จักเหรอ
อืมใช่ เอาเห็ดง่ายๆอะเฉพาะที่เราว่าเราอะ เอาที่มันไม่ตาย เอาที่แน่
แต่ว่ามันเหมือนกับไอ้ แห้งเกินอย่างที่เขาว่าเลย
ๆใช่เพราะว่าฝนมันไม่ตกนะ
ใช่ฝนมันไม่ตกถ้างั้นเราก็ต้องรอตอนที่มันเป็นฤดู
ใช่
หนาวเนาะฤดูหนาวนี่มันแฉะเด
ไม่ไม่อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามันจะตก พอมันตกมันก็จะขึ้นอีกเหมือนที่เรา
โอ้ยวันไม่กล้ามาหรอกพี่รู้ไหมตรงนี้นะมันเป็นป่านั่นเลยนะเนี่ย มันเป็นป่าของไอ้ ตัวทากเลยนะเนี่ย
อืมมันไม่มาแล้วเพราะมันกินอิ่มแล้ว เนี่ย
นี่ดูนี่เห็ดนี่
เนี่ยวาน
ฮะ
วานนี่ไงที่มันมีมดอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยมันมีมกอย่างนี้นะมันมีอุ้ยมันมีคนร้อยเขี่ยเว้ยเฮ้ย
ฮะ
ร้อยเขี่ย
เออใช่ไหม
ว้ายสงสัยคนเขามาเก็บก่อนเราแล้ว อย่าไปไกลกันเด้อ
ไม่ไปไกลหรอก
หลงเดหลงเด
ก็ไอ้นี่ไง
อุ้ยเห็ดอะไรอีกแล้ว นี่เห็ดอะไรไม่รู้มันแก่แล้วพี่ดาว
ฮะ
มันแก่แล้ว
เออสีมันเหมือนกันนะ
เนี่ย
เหมือนกับใบไม้อะถ้าเราจะดูเห็ดถั่วเนี่ย มันต้องขึ้นโผล่ไง เราถึงจะรู้
นี่ นี่ โอ้ย มันเน่าแล้ว นี่ค่ะ FC ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ มันกินได้แต่ว่า โอ้โห รอยเห็ดเต็มเลยเนี่ย มันเนาะ มันขึ้นมาไม่ได้นี่เห็นไหม มันขึ้นมาจากไอตัวนี้ไม่ได้
โคนไม่ได้เหรอ
ใช่ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
นี่แหละที่เขาพูดกันนะ
ว่าเขากินมันเป็นเห็ดดิน
เออ
เนาะ
เออ
นี่เขาเรียกว่าเห็ดดินถ้าบ้านเราอะ
เห็ดอะไรวะเห็ดไอ้นั่นอะเห็ดไอ้ที่มันขึ้น
มองไม่เห็นแล้ว
ใต้
ขึ้นอยู่ทางทิศทางใต้เหรอทางภาคใต้เหรอ
มันขึ้นอยู่ที่ใต้ดิน
เนาะขึ้นใต้ดินเหรอ
ที่เพราะคนเนี่ยแบบนี้คนที่อเมริกากินเยอะนะเขาเรียกว่าเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากค่ะ
หรือว่าเห็ดดิน เดี๋ยววันจะไปดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง
เรายังไม่ได้ไอ้นี่ไงวัน เรายังไม่ได้
เราไปไม่ได้นี่ไปดูต้นมุกเนี่ย
มันก็ไปตรงนี้
เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ FC ก่อนที่เราจะกลับบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ
เออ
แต่เจ้า
ได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์
เจ้าพ่อทำงานพรุ่งนี้
เหรอ
อืม
ทำไมลุงทำงานพรุ่งนี้ลุงไปทำงานที่ไหนลุง
ไม่ทำงานอยู่ที่ DSV ข้างฮอสคิลเลอร์
อ้าวเหรอ
ใช่
อ๋อลุงย้ายมาตรงนี้
ย้ายแล้วลุงย้ายมาได้สองสาวเอ้ย5 ปีแล้ว
เหรอ
ใช่ ก็จะได้อยู่ใกล้ๆลูกเพราะแกก็ใกล้จะเกษียณแล้ว แกไม่อยากจะไปไกลแล้ว
เขาก็มีลูกคนเดียวนะใกล้ลูกใกล้
ใช่ โอ้โหตรงนี้มันน่าหาจังเลยอ่ะ
เออ
แต่ว่า
มันมีมั้งพี่เห็นแล้ว
ใช่ no
พี่เห็นแล้วมันตายแล้ว
มันตายหมดแล้วบ่เพราะมันแห้งขนาดนี้มันจะเหลืออะไร
เออวันนี้ตั้ง30วันนี้ตั้ง30
30 องศาปาด FC เราไม่เอ้ยโอ้ยตัวทั้งยาวทั้งใหญ่เอ้ย FC เอ้ย FC นี่มีคนมาเขี่ยก่อนเราแล้ว พี่เอ้ยนี่
นี่แหละ แถวเนี้ยที่มันมีเยอะ ถ้ามีตัวนี้ต้องมีเห็ด
นี่ค่ะ FC ดูค่ะ
ถ้ามีตัวนี้มันต้องมีเห็ด
นี่ยายเบลเลอร์เลยโอ้โหจะไม่ให้กลัวได้ไงวะ
บอกแล้วว่าถ้ามีอันนี้มันต้องมีเห็ด
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนี่นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ โอ้โหและไอ้ที่เขาเก็บนี่เขามาเก็บก่อนเราแล้ว
เออ
ก็วันบอกแล้วไงว่าไอ้ที่วันเห็นเหมือนกับมีคนมาเขี่ยก่อนเราแล้วโอ้โหอันนี้อย่างงามเลยนี่เห็นไหมพี่นี่ มีคนมาเก็บก่อนเราแล้ว
แต่ว่ามันไอ้นี่ไงเขาแสดงว่าเขารู้
เขารู้แล้วว่าตรงนี้มันมีโอ้โหเรา
นี่มันขึ้น
แสดงว่าเขาเหลือให้เราหรือว่าเขาไม่เห็น
ไม่ใช่เขาไม่มันขึ้นเป็นตุ่มแล้วเขามองไม่เห็นไงพอ2 วันมันก็โต
อุ๊ยแสดงว่ามัน
นี่ไง Wanapa นี่เขาเคลียร์แล้วเขาเอาไปเลย
ใช่ ใช่โอ้โหมัน
เขาเรียกเรือ
นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวเราดูตรงนี้อีกค่ะ เพราะว่ามันเป็นตัวมูช นี่มันเป็นหญ้าแบบนี้นะคะ FC ปาด ดอกอย่างงามเลยเมื่อกี้นี่ เราก็มัวแต่ตื่นไอ้ตัวนี้ มันน่าจะออกมาเป็นสายเลย นู่นนู่น พี่ดาวอยู่ข้างล่างนู่น ไอ้ตัวนั้นแหละ ไอ้นี่ นี่ก็แห้งแล้วนี่ FC มันแห้งหมดแล้วค่ะ เรามาช้านี่ นู่น อันนั้นก็สวย ใช่ เขามาเขี่ยเอาไปแล้ว
นี่ไง สองอันสามอันเนี่ยที่เขาเขี่ยไปอะ
ใช่
อันนี้มันหลง
สงสัยมันหลง เราก็
ไม่ ไม่ มันเป็นตูมไง แล้วเขาไม่เห็นเหมือนกับอันนี้ไง
มันเป็นตูมอยู่แต่สี
มันเป็นตูมแล้วเขาก็ไอ้นี่ไง
นู่นนู่นนู่น อันหนึ่งนู่น แต่ว่ามันแก่แล้วแหละ อย่าลงไปเลย นั่น
ไหน
นู่น เดี๋ยววันจะเก็บให้ พี่ลงมายากนะ
มัวแต่จักจะจักมานะ ดอกสวยงาม
นู้นมันเหี่ยวแล้วพี่ เดี๋ยววันจะ มันไม่ใช่หรอกอันนี้ มันเหมือนไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีก นี่ถ้าทางแบบนี้มันน่าจะมีให้นะ แต่ว่ามันมีคนเข้ามาเก็บก่อนเราแล้ว เนี่ยรอยเห็ดเต็มเลยนี่ นี่ก็ใช่นี่ นี่ วู้ อันนี้ยังใหม่อยู่เลยพี่ดาว แต่มันเป็นสีเขียวว่ะ มันเป็นสีเขียว นี่ค่ะ เป็นสีเขียว เดี๋ยวเอาไปให้พี่ดาวดู โอ้ย เห็ดเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามีแต่เห็ดแก่ๆ ค่ะ FC นี่ พี่ดาวมันกำลังขึ้น พี่ดาวมันกำลังขึ้น นี่นี่ มันกำลังดันดินออกมาค่ะทุกคน จริง นี่ นี่ มันกำลังดันดินออกมา หุย มันต้องหา
นี่ Wanapa ตรงนู้นมันเป็นไอ้นี่
ฮะ
ตรงนู้นเป็นมุ้งเยอะ
ใช่ มันกำลังดำดินออกมา ไม่รู้สิ
ไหนล่ะ อาจารย์เห็ด เอ้ย อาจารย์เห็ด ไหน
อุ้ย ล่ะ นี่ นี่ นี่
ฮะ
นี่ นี่
โอ้ย นี่แหละที่เขาเก็บกัน เห็ดอีกอย่างหนึ่ง เห็ดมัน
มันกินได้ มันกินได้ วันเห็นอยู่นี่
ใช่ นี่ แต่ว่าเรา
นี่พี่นี่
พี่ต้องถามออน ไม่ได้นะ บางทีเนี่ย เขาเก็บเห็ดไอ้เนี่ย เออ เห็ดมันปูเนี่ย
มันเป็นเห็ดดิน
ไม่ใช่ เห็ดไอ้ เห็ดอีกอย่างหนึ่ง เห็ด
จักสิเห็ดอะไรหรอกค่ะ FC ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเด้อนี่ ถ้าใครกินได้นะคะ ช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่แนะ
นี่ Wanapa ไปอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นมีมุ้ง
นี่ค่ะ
นี่ นี่ตรงเนี้ย
นี่ค่ะ FC เห็ดเยอะแยะมากมาย แต่เราไม่รู้จักเห็ดค่ะ FC เอ้ย
ยายดาวยังไม่ได้ไปเรียน
ปรมาจารย์ก็ปรมาจารย์เถอะ ปรมาจารย์ยอดมะม่วงเปล่าไม่รู้
ปรมาจารย์ยังไม่ได้ไอ้นี่ ยังไม่ได้เรียนเรื่องเห็ดอันนี้
เหรอ
เออ
ปรมาจารย์เรียนข้ามเห็ด
เขาเนี่ย
นั่นแหละมันกินได้
เห็ดมัน
FC กินได้ไหมคะ FC ถ้ากินได้ก็ช่วยคอมเมนต์พี่หน่อยเด้อ เอ้ย มันมียาง
ฮะ
มียาง มันกินได้ไหมคะ FC นี่ เยอะแยะมากมายเลย
เนี่ย เนี่ย นี่ไง
นี่แหละ มันเยอะแยะมากมายเลยค่ะนี่
ไม่ได้พี่ต้องไปเรียน
กินได้ไม่ได้ นี่ เราไม่กล้าเสี่ยงค่ะทุกคน ถึงพี่นั่นพี่ก็ นู่นตัวเบ้อเร่อเลย
อะไรล่ะ
ใบไม้นี่หว่า
มันมีตัว
เราขึ้นไปตรงมุสนี่พี่
นู่นตรงนู้นมีตัวมก
นี่ค่ะ FC เราต้อง โห มันมืดแล้วนะคะ คุณพี่คะ
เออ ก็ใช่สิ คุณน้องก็พาพี่เดินตื้นตรง
พอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวันหน้าดีกว่า เพราะว่า
ให้ฝนตกก่อน
เขามาเขี่ยก่อนเราแล้วค่ะ FC นี่
นี่เราขึ้นไปตรงนู้นตรงนี้อีกนิดนึง
นี่พี่
เราต้องขึ้นไป
พี่ดูตรงนี้เลยเหรอ พี่ต้องอ้อมมานี่ แล้วระวังเด้อนี่ อุ้ย นี่ไง ไอคาทารัส
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นี่ดูเห็ดทั้ง อู้ มีแต่เห็ดเยอะแยะมากมายค่ะ FC แต่เราไม่รู้จักเห็ด เราก็อย่าไปเก็บกินเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะ
อันนี้เห็ดตาย
มาพี่ดาว มา อย่าให้เอาเห็ดตาย พี่ดาวระวังเด้อ มันเป็นหนามเด้อไอเนี่ย นี่ มาทำไมเขาลืมเธอไปหมดแล้ว
เมื่อกี้ Wanapa ไปเห็นตัวอะไรวะ ที่ร้องหวา
ตัวทา
ถ้ามันมีตัว
นี่ นี่พี่ นี่พี่ดู นี่พี่ดู เขามาเก็บก่อนเราตั้งหมดแล้วนี่
ใช่ นี่ไงเขามาขุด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 
ใช่ ไม่ เขา พอเขาเด็ดเอาแล้วใช่ไหม เขาก็ฝังไอ้นี่มันไว้ไง
นี่ อันนี้ นี่ไง โอ้ เขามา มันจะเหลือให้เรามั้งไหมเนี่ย
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
จะเหลือให้เราไหม
ไม่เหลือ ถ้าเขามาเจอตูมๆ ก็คือเสร็จเลย
ใช่
ไม่ใช่เขาเก็บไอ้สีเหลืองนี่เหรอ ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่เขาเก็บไอ้สีเหลืองนี่เหรอ เนี่ย
ไม่เอา
ฮะ FC ช่วยนั่นหน่อย นี่มันเยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ย เห็ดสีเหลืองเนี้ย
เออ ไม่เอา
พี่เห็นเขาเก็บอยู่ดิ เห็นสวีเดนเก็บอยู่ดิ นี่ค่ะ FC เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย มันเป็นเห็ดอะไรฮะทุกคน กินได้หรือเปล่าคะคุณ
ได้ไม่กิน คอมเมนต์มาแม่ เดี๋ยวให้อาจารย์
วาย
เอาวายอีกแล้ว
วาย
ถ้าวายนี้มันต้องกิน มันต้องมีตรงนี้มันมีนี่นะ
โอ้โห ดูตัวมัน FC เอ้ย อย่าหาว่าพี่พูดกลัวทำไม ดูสีสันของมันดี ดู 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 ดูเอา เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย
เห็ด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เพราะมันหอมเห็ด
โอ้ย มันหอมเห็ดบ่ มันจะไปหาเห็ดบ่ วาย
ถ้ามันนี้มันหอมเห็ด
เราก็จะมาแย่งเห็ด อุ้ย ได้ยินเสียงคนเดินเด้อนั่น
ไหนล่ะ
ทางโน้น
จริงป่ะ
จริง ไป เขาเก็บกันหมดแล้วนี่เห็นรอยเขาเก็บแล้วนี่ เขาเก็บไอเห็ดไอ้นี่เลย
มาทำไมอีลาบ้านนา
ฟังเนื้อน้ำไอเนี่ย น้ำไอยอแปอะ
เออน้ำยบอันนี้เขาเรียกว่ายัวแปรป่า
หินแบ
ทางนี้ไม่มีหนามไม่ต้องมาหรอกเยอะแยะเลยมาเนี่ย
ก็นี่ไงเราจะไปแล้ว
เนี่ยสองเนี่ย ใช่
ไหนใช่แต่ว่ามันแก่แล้วมาทำไมอีลา
เอ้านั่นก็
อันเนี้ยได้อยู่
อุตส่าห์เจอ
โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย
วันนี้อัดได้หลายคลิปเลย Wanapa
ใช่